อนเนี่ยไก่มันก็จะเครียด แล้วก็บางทีอาจจะช็อกตายได้ มันเหมือนกับคนบางทีเป็นลมแดดด้วยนะ ถ้าตัวไหนที่มันอ้วนมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าตับแตกตายเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีการกินน้ำเยอะ มันร้อนมันต้องกินน้ำเพื่อระบายความร้อน พอมันกินน้ำเยอะมันกินอาหารได้น้อย พอกินอาหารได้น้อยไข่ก็ออกน้อยด้วย แล้วก็ถ่ายเหลวด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าร้อนเนี่ยมันไข่ลดลงอยู่แล้วแน่นอน เพราะมันกินอาหารได้น้อย บางทีฟองเล็กลงด้วย นอกจากมันจะตายแล้ว ส่วนวิธีสังเกตว่าไก่มันร้อนหรือเปล่าเนี่ย อาจจะดูว่าบางทีมันไปหาซุกหลบมุมอยู่เริ่มไม่ไหวแล้ว มันจะไปหลบมุมหาที่เย็นๆอยู่ หรือบางทีอ่ะมันจะกางปีกออกเพื่อระบายความร้อนออกใต้ปีกมันอ่ะ หรือบางทีเนี่ยมันจะหอบอ้าปากหอบหอบคล้ายๆขวดูที่หงอนไก่เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีบางทีมันจะดูซีดลง คือมันหัวใจมันเต้นไม่ดีอ่ะสูบฉีดเลือดไปไม่ดีมันก็จะไม่ไหวเหมือนกัน วิธีการแก้ในฤดูร้อนเนี่ย